สวัสดีครับผมกลับมาเจอพวกเราสองคนอีกครั้งนะครับผมใน
สวัสดีครับ
Barter Reaction โอ้โห
วู้ฮู้
วันนี้ครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่รู้ว่าต่อจากคลิปที่แล้วไหมนะครับผม
<laughs>
เรามาติดตามต่อเลยสำหรับ side project ของ บี ที เอส กัน
ครับก็คืออีกหนึ่ง
นะ
member ของ บี ที เอสนั่นเองนะครับ
นั่นคือ
V
ไม่เลขสอง
อ่ะเอาเหรอลิโพ
เลขสองสอง ลิโพ
อะไรครับเนี่ย
นั่นคือวี
นะครับ
นั่นเองนะครับกับเพลง
Slow Dancing นั่นเอง
อ่าเต้นแบบช้าๆนะครับมา
คือเราอยากรู้เหมือนกันนะ เพราะว่าที่เราฟัง บี ที เอส มาก็จะมีอ่าหมายถึงว่า side project ของแต่ละคนก็จะมีหลายแบบ มีแรปมีร้อง
อืม
อยากรู้ว่าคนนี้จะเป็นแรปหรือร้อง
อ่า
แต่ว่าดูจากหน้าปกเนี่ยน่าจะเป็นแบบเพลงช้าๆหรือเปล่าไม่ใช่
สรุปมาบุบจุ่มจุ่มจุ่มจุ๊บจะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับแต่แต่ก่อนไปเฮ้ย
นะครับผม โอเค เฮ้ยเพิ่งลงแค่สี่ชั่วโมงที่แล้วเองตี
เฮ้ยใช่เหรอ อันนี้กูใหม่เราใหม่มากเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ปกติเรา
เนี่ยเพิ่งลงสี่ชั่วโมงที่แล้วเอง
react คือสองเดือนอะไรเงี้ย
เออก็
two months ago
ก็คลิปอันอื่นที่สามสี่เดือนนี่สี่ชั่วโมงครับโอ้โห
เออเออเอาไว้กำลังใหม่เลยนะฮะ ทุกคนก็มาดูไปพร้อมกันแล้วกันใครดูแล้วก็มาดูกันอีกนะฮะ
อ่า นะ ครับผมโอเคครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับไปดูกัน We Slow Dancing นะครับผม
Let's go นี่ไง dancing อยู่ในน้ำมาก่อนเลยู
เยล
ดุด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 
โอ้โห
เฮ้ยฝรั่ง
อวตาร
เอ้ยแมงกะพรุนเต็มเลย
ดู เอาเวเอาวัด
เฮ้ยเจ้าห
เฮีย
ู ที่ไหนเนี่ย
แย่ลู
โอ้เป็นภาษาอังกฤษด้วย อ๋อ เฮ้ยเอ้ยฮะไอ้ไอ้หนุ่ม
ปกติปกติปกติเขากินดอกไม้เดียว
ฮะ
Deserve
มันเพลงเกี่ยวกับเพื่อนเหรอ
เยลโล
เฮ้ยโน้ตบุ๊กเฮ้ยเอาเมื่อกี้เป็นกล้วยอยู่เลย ถ้าทางกลุ่มนี้นี่จะมีพืชติดตัวไปด้วยนะ
พืชใบเขียว
เฮ้ย
เยลู โอ้
เพลงกรุ๊ปดีไง
เออ
เอาดูดิจับปลากันซะแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยโห
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
โคตรไซไฟเลย เฮ้ย
เชี่ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยงงไปหมด ยิ่งดูยิ่งงง
โอ้โห กูว่าน้ำจริงว่ะ
เชี่ยสวยว่ะ อันนี้ทะเลจริง
ทะเลจริงทะเลจริง
เฮ้ยอะไรอ่ะ อย่าบอกนะมันคือโลกที่มันสร้างอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่นึกว่าขอดูอ่ะ
เอ๊ะ เฮ้ยโหนี่ไงเห็นปะหน้าเป็นแบบลอยๆอยู่เลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ที่ซีจีเท่นะ
เย้ชอบจัง ตอนนี้ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเฮ้ยเชี่ยเท่จัด
มันคืออะไรอ่ะ
ไป เอ๊ะ โอ้ชอบท่อนโซโล่จัง
โอ้โห สวยว่ะ อยากรู้ความหมายว่ะมันคืออะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฉลยป่ะ
ไม่มาแต่ว่า เอ็ม
ไอ้มงกุฎเนี่ย
วีไม่ เอ็ม วี ไม่ค่อยเฉลยหรอก
เหมือนมันเป็นโลกที่มันสร้างขึ้นมาเองอ่ะ
ใช่เหมือนแบบเป็นโลกอยู่ในกล่องเนี้ย
เออ เหมือนเป็นจินตนาการของของคนนี้คนเดียวล้วนๆอ่ะ เนี่ย แบบว่าทำทุกอย่างในแลบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ อ้าวนี่เพื่อนมาส่งบ้านแล้วนี่ น้อง
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้หมาน้องอีกป่ะเนี่ยชอบแบบว่าศิลปินชอบเอาหมาตัวเองมาจะ
หึ
เนี่ยหมาจริงคือหมาเขาป่ะ
ใช่แหละ โอเคครับ
เอ้างงแดกเลยงงเป็นเสี่ยวเลย
<laughs>
ถือว่า
เอาเอาเพลงเอาตัดเอา part ใน
เอาเพลงก่อนเอาอ่า
part ของเพลงก่อน part ของเพลงก็ ชอบดีนะผมชอบดีว่าที่ว่ามันเป็น
อืม
groove แบบป๊อปแล้วก็แบบ slow pop อะ
สปรอปไปเลย <laughs> slow pop ไปเลย
<laughs> แล้ว slow pop แบบมันเป็นแนวเพลงที่มันแบบฟังเรื่อยๆ
อ่า อ่าอ่าแต่
อารมณ์แบบถ้าอารมณ์เพลงคืออยู่ในร้านกาแฟ
อ่า
แล้วก็ไปเรื่อย
เอออย่างที่ผมบอกผมชอบชอบเพลงแนวนี้นะแล้วก็แบบว่าชอบท่อนฮุกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ท่อนฮุกชอบท่อนโซโล่
ๆอืม อืม
ที่มันจะเป็นแบบแนวเพลงเหมือนเราได้ยินในร้านกาแฟเลยแบบชิลๆอะไรเงี้ยแบบเรื่อยๆวายแบบเป็นอย่างนั้นเลย summer summer หน่อยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ อ่า นั่นแหละฮะโอ้โหแต่สิ่งที่ควรจะต้องมาพูดคุยกันจริงๆคือ
เอ็ม วี
เอ็ม วี
คือเราไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วมันคือแบบเป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นจินตนาการของแบบตัว V เองหรือเปล่าที่
อ่า
ที่สร้างขึ้นมาแบบมีเพื่อนมีฝูงแล้วแบบตัวเองก็หมายถึงว่าโลกจริงตัวเองอยู่คนเดียวหรือเปล่าเป็นนักทดลอง
อ่าอ่า อืมแต่
สร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาอะไรอย่างนี้
อ่า แต่ตามหลักแล้ว เอ็ม วี ของเกาหลีส่วนใหญ่เขาจะให้เราคิดเอง
ใช่
เท่าที่ผมคิดก็ผมมาคิดเป็นไอเดียคิวนะอาจจะเป็นแบบโลกที่เขาเออเหมือนแบบอารมณ์แบบ
อืม ทำขึ้นมาเองอ่ะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
อ่าทำขึ้นมา อ่าอะไรแล้วก็แบบ
อืม
input ตัวเองเข้าไป
ใช
input เพื่อนเข้าไป
่
input นู่นเข้าไป
ใช่เพราะอย่างเพราะอย่างมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเขาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแล้วก็จะเหมือนเป็นเป็นเป็นเออเป็นเส้นเส้นอ่ะ
เป็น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 มาเป็น mark กราฟิกตัวเอง
เออเป็น mark กราฟิกเออนั่นแหละมันก็เลยอาจจะแบบอาจจะใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำ
อ่า อ่า
เอ็ม วี ออกมาได้ดีแล้วก็แล้วก็ที่คิวสังเกตมาอย่างหนึ่งที่ดู
อืม
เอ็ม วี ที่แบบเฮียเคน react ใช่ปะแล้วคิวก็ดูตั้งแต่
ครับ
New Jeans
ครับ
ตั้งแต่หลายๆหลายๆวงนะครับลองสังเกตดูว่าช่วงนี้เกาหลีอ่ะจะชอบเอานักแสดงแบบต่างประเทศมาเล่นเยอะขึ้นมากๆคือไม่ใช้แบบไม่ใช้นักแสดงเกาหลีแล้วส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงแบบไม่ต่างชาติก็เป็นแบบผิวสี
ถูก ถูก อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มเริ่มแบบมีแบบหลากหลายเจาะ
เจาะเขาเรียกว่าเจาะไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แล้วแล้วแล้วแนวเพลงก็เริ่มเป็นแนวนั้นด้วยนะหมายถึงว่าไปแนวแบบ
ใช่
worldwide มากขึ้นแล้วอ่ะ
ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างเพลง New G อย่างเพลงอ่า
อืม
Super Shy เนี่ยก็คือว่า
ใช่ใช่
ก็เป็นเออก็เป็นก็เป็นก็เป็นนักแสดงเป็นจากเป็นจากยุโรปซะส่วนใหญ่เลย
สุภชัยอะนะ ใช่ ใช่ ก็ไอแล้วก็ไอ เอ็ม วี นั้นด้วยนี่ที่ใช้ iPhone ถ่ายอะไรที่มึงดูกันอ่ะ
ใช่อี ที เอ ก็ใช่เหมือนกันนะครับผมก็
เออเออ นั่นแหละก็ส่วนส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็ช่วงนี้ก็เริ่มแบบเริ่มเป็นอย่างนี้กันหมดไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดหรือเปล่าเพราะเหมือนเขากำลังจะพยายามเปลี่ยนหน้าตาของวงการเกาแบบเคป๊อปป่ะเพราะว่าแบบอ่ะถ้าสมมติว่าต่างประเทศมองเข้าเคป๊อปอ๋อมึงเต้นแน่ๆเลย
อ่า อ่า อ่า
แบบต้องมีการเต้นต้องมีการแบบ
อ่า
perform เต้นเต้นรวมๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกว่าแบบพอมันใส่ความอินเตอร์เข้าไปทั้งในเพลงแล้วก็ใน เอ็มวี
ครับ
มันก็อาจจะส่งผลอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ก็อาจก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการ represent ออกมา
อืมอืมอืมต้องรอดูต้องรอดูนะครับต่อไปเรื่อยๆนี่เขากำลังน่าจะกำลังเริ่มบิวอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราก็น่าจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะ
นะครับ อ่า จ้านะครับผมเนาะ
ครับผม
ไงฝากแฟนๆ บี ที เอส ทุกคนด้วยนะครับผมติดตามผลงานนี้นะครับรวมถึงฝากช่องเราด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรผิดพลาดไปเราทั้งสองคนประทานโทษด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมดูกันว่าเราจะไป
ครับผม
reaction เพลงอะไรวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับผม บ๊ายบาย
วู้บ๊ายบายครับ